สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาทำนายความรักความสัมพันธ์ของคุณครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของชาวราศีลัคนาตุลนะคะ เดี๋ยวข้อมูลนะคะของวันที่วันเวลาจะเอาไว้ใต้คลิปเนาะ สามารถดูได้ทั้งแบบตะวันตกแล้วก็แบบไทยแล้วก็แบบลัคนานะคะ โอเค เจนนี่ก็ขอขอบคุณคนที่กดติดตามกด subscribe เจนนี่มาโดยตลอดนะคะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดู ตัวตนสภาวะอารมณ์ห้วงอารมณ์ต่างๆที่คุณจะต้องเจอในครึ่งปีหลังเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณชาวราศีลัคนาตุลนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ขอสับไพ่ก่อน มันเป็นดวงโดยรวมนะ ราศีมัน มันก็อาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะคะ แล้วก็มันอาจจะไม่ได้เป็นตลอดทั้งครึ่งปีนะคะ มันจะเกิดห้วงสภาวะหนึ่งที่คุณต้องเจอสภาวะอารมณ์นั้นๆ เป็นที่แบบอารมณ์เด่นๆหน่อยอะไรประมาณนี้เนาะ King of Wands Prince of Pentacles นะคะ Strength Nine of Pentacles Queen of Wands แล้วก็ The Star ชาวราศีตุลเนี่ยธาตุลมเนี่ย เป็นคนที่ มีเสน่ห์นะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยคุณเนี่ยเป็นคนที่น่าค้นหาตลอดเวลา เป็นหนังสือที่ไม่เคยจบอะไรประมาณนี้เนาะ <laughs> เอ่อคุณเป็นคนแกร่งนะ เป็นคนภายนอกดูอ่อนโยนแต่ภายในเข้มแข็ง เป็นคนมีเสน่ห์ แล้วก็เป็นคนที่แบบ เท่าที่ดูอ่ะในช่วงนั้นน่ะ คุณจะมองคนหนึ่งอยู่ กำลังจ้องมองคนหนึ่งอยู่ ว่า เขาจะยังไง คุณมีความมั่นคงกับคนหนึ่งนะ คุณมีความมั่นคงนะ ระยะเวลาที่คุณจ้องมองเขาอยู่อ่ะ คุณเองก็แบบไม่ได้ทำให้ตัวเองเปล่าประโยชน์นะคะ ในช่วงนั้นนะ ก็ทำมาหากินทั่วๆไปอะไรประมาณนี้ เพราะคุณเป็นคนที่แบบว่ามีความอ่อนโยน เมตตา แข็งแกร่ง มี มีครบอยู่อะค่ะ อะไรประมาณนี้เนาะ มีความมั่นคงกับความสัมพันธ์กับคนนี้มาก ต้องมาดูกัน สถานการณ์ที่ต้องเจอของครึ่งปีหลัง ทำไมมีความมั่นคงจัง คือเป็น Queen of Wands แล้วก็ King of เอ้ย Queen แล้วก็ King of Wands นะคะ คุณน่าจะรู้ว่าบุคคลนั้นคือคนที่ใช่แล้วแหละ หรือว่าคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเป็น Twin Flame เป็นคนอีกครึ่งหนึ่งของชีวิตของคุณอะไรประมาณนี้ อ่านสถานการณ์นะคะ Lovers อืม สถานการณ์ที่ต้องเจอนะ Justice Princess of Pentacles Oh my gosh Princess กับ Prince น่าจะเป็น Twin Flame ของคุณแล้วแหละ Six of Pentacles อันนี้ก็เหรียญกับเหรียญตรงกัน Three of Pentacles รวมเป็นเก้าเหรียญ เก้าเหรียญเก้าเหรียญ แล้วก็ Four Pentacles คุณน่าจะดีลกับคนที่มีความแบบว่า มีความเห็นแก่ตัวมากไหม ก็ไม่ไม่แน่ใจน่าจะมีส่วน เพราะว่าเขาน่าจะมีภาระอะไรที่ต้องดูแลนะคะ แล้วก็ The Lovers สถานการณ์จะมีการพูดคุยสื่อสารกันเกิดขึ้นนะคะ แต่บอกไม่ได้ว่าช่วงไหน เพราะว่าพวกคุณมีความคล้ายกันเป็นทั้ง Prince of Pentacles Princess of Pentacles King of Wands Queen of Wands เป็น The Star ให้แก่กัน เขาน่าจะสถานการณ์น่าจะมีคนหนึ่งที่เกรงใจคุณมากกว่าเพราะนี่คือตัวตนของคุณ หรือสลับกันก็เป็นไปได้นะคะ Justice จะมีการตัดสินใจในการเริ่มพูดคุยกันในเรื่องของความรัก แต่จะเป็นไปในทางที่ดีนะคะ ทั้งนี้ต่างคนต่างลองเชิงกันอยู่ว่าจะเป็นยังไงเกิดขึ้น แต่แต่ทั้งนี้พวกคุณก็สามารถ balance ชีวิตตัวเองได้ดีทั้งคู่เลย แล้วก็ ต่างคนต่างทำงานอะไรประมาณนี้อืม เดี๋ยวขอดูแนวโน้มกันไปเลย ถ้าได้มีโอกาสเปิดเพิ่มก็จะเปิดเพิ่ม The Emperor The World อู้ชัดมาก Eight of Wands The Tower King of Swords แล้วก็ Two of Cups คนนี้คือคนที่ใช่แล้วค่ะ คนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติคนนิ่งๆเงียบๆที่เคยมีปัญหากับคุณไป โอเค เดี๋ยว The Tower ไว้ทีหลัง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ เป็นคนต่างชาติ The Emperor กับ The World คู่กันเกิดขึ้น จะมีการพูดคุยกันในเรื่องของสามเรื่องของความสัมพันธ์ความรักเกิดขึ้น ว่าจะเอาเป็นทิศทางไหน จะเริ่มเคลียร์แล้วเริ่มเปิดใจคุยกันมากขึ้นเพื่ออยากจะก้าวไปอีกอีก step หนึ่งให้ได้ ถ้าถามว่าทำได้ไหม มันอาจจะมีการด้อมๆมองๆยังแบบยังไม่เต็มที่เท่าไหร่ แต่ว่าพวกคุณรักกันเป็น The Lovers แล้วก็ Two of Cups นะก็คือจริงๆรักกันมากอะไรประมาณนี้นะ แต่ว่ายังมีความแบบยังสอดส่องดูกันอยู่ว่าจะเอายังไงคำว่าอยู่ต่างชาติก็น่าจะแบบอยู่ไกลกันอะไรประมาณนี้นะคะ King of Swords เกิดขึ้น จะมีใครคนใดคนหนึ่งตั้งดาบขึ้นมาละว่าเธอจะเอายังไง อะไรประมาณนี้ แต่ก็คุยกันได้ปกติเพราะว่ายังรักกันไงก็เลยมันมีความแบบต่อให้คุณหรือคุณนั่นแหละ น่าจะตั้งดาบ คุณเป็น strength ใช่ไหมเป็นคนแข็งแกร่ง แต่ว่าคุณมีความอ่อนโยนอยู่แล้ว ต่อให้คุณแน่แข็งแข็งแข็งแกร่งไงกับคนนี้คุณน่าจะอ่อนกับเขา แต่ว่าก็จะมีกำแพงมาบ้าง แต่เขาจะเป็นฝ่ายที่พุ่งเข้ามานะคะ ต่างคนต่างมอง แล้วเขาจะมีอารมณ์ที่ร้อนมากขึ้น แสดงนิสัยออกมา ชัดเจนมากขึ้นว่าเขาเป็นคนประเภทไหน เพราะว่าคุณน่าจะเคยเป็น Tower กันมาสักระยะหนึ่งนะคะ ตอนนี้หรือไม่ หรือว่าจะมีอีกช่วงหนึ่ง โอเค ขอเปิดเพิ่มนิดนึง เออ พอรู้แล้วว่าทำไมถึงมันต้องเป็นแบบนี้นะคะ Eight of Pentacles Magician Seven of Pentacles Three of Cups Eight of Swords แล้วก็ Nine of Cups เพราะว่าต่างคนต่างไม่ไว้ใจกัน พวกคุณน่าจะระแวงกันบ่อยมากสองคนนี้นะคะ เพราะอะไร Three of Cups กับ Nine of Cups มันมีคนที่มีเสน่ห์มากๆ แล้วรู้สึกว่า กลัวการผิดหวังเกิดขึ้น ก็เลยต้องนิ่ง มันจะมีการนิ่งอีกสักระยะหนึ่งนะคะ เพราะว่ายังไม่ค่อยไว้ใจกันเท่าไหร่ แต่ว่าก็ยังไปกันได้ ยังมีการอยากสานสัมพันธ์ แล้วลงทุนอยากจะลงทุนกับมันอยู่ แต่อีกคนนึงเกรงว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะแบบคุยหลายคน มันน่าจะเป็นแค่ความคิดที่แบบคิดไปเองเออเองอะสี่ใบเนี่ยนะคะ Seven of Pentacles น่าจะเป็นการที่แบบคิดไปเองเออเองว่าอีกฝ่ายหนึ่งหรือทั้งสองคนอะคิดว่าน่าจะไม่ได้คุยกับเราคนเดียว การคุยเนี่ยมันอาจจะมีหลากหลายการคุยใช่ อาจจะไม่ได้คุยกับใครคนเดียว แต่ว่ามี passion และมั่นคงกับคุณแค่คนเดียวอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นการพูดคุยทั่วไปกับผู้อื่นอะไรประมาณนี้ เพราะว่าคนเรา มันเหมือนยังไม่มี commitment กัน มันก็เลยคุยกับใครก็ได้อะไรประมาณนี้ แต่ว่าจะมีการแบบมี passion ต่อกันอยู่นะคะ คนน่าจะดึงดูดกันมาก แต่มันจะมีความนิ่งไปสักระยะหนึ่ง สุดท้ายก็ต้องมีการพูดคุยที่ดีกันเกิดขึ้น เพราะว่าพวกคุณทั้งสองฝ่าย หรือใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่แก้ปัญหาได้เก่งมาก เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่ The Romance Angel นะคะ Deception การกลับมาครั้งนี้ Forgiving and Learning อ้าย Codependency Finance and Career แล้วก็ Separation การกลับมาครั้งนี้มันก็ยังไม่ได้เปิดใจกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกค่ะ มันยังมีการกักความรู้สึกกันอยู่ Deception กักความรู้สึกกันอยู่ทั้งที่แบบ โอ้โห ติดกันหนักมากเลยนะ คือมันแยกออกจากกันไม่ได้ ความสัมพันธ์นี้มันต้องให้อภัยกันค่ะ giving and learning นะคะ แล้วมันก็จะมีการห่างออกไปอีกสักสักพักนึง เพราะว่าอีกฝ่ายนึงน่าจะมีการทำงานที่หนักหน่วง เคลียร์ปัญหาการเงินการงานของเขาอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค free yourself this could be the one let go of control of issue <laughs> let go of let go of control issue อืม ลิ้นพันกัน pay attention to the red flag แล้วก็ you deserve love ประมาณว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ต้องไปยึดติดมาก ทั้งรู้อยู่ว่าคุณเนี่ยมั่นคงและยึดติดกันมาก แต่มันต้องปล่อยสถานการณ์ไปเรื่อยๆ อย่าไป control ต่างคนต่างอย่า control อย่าจิก อย่าตาม อย่าอะไรกันนะคะ เพราะว่าอะไร you deserve love this could be the one ต่างคนต่างมีความรักให้แก่กัน แล้วต่างคนก็ต่างคิดว่าคุณก็สมควรที่จะได้ความรัก คือพวกคุณน่าจะกลับมาเพื่อพูดคุยกันให้เข้าใจกันมากขึ้น ให้อภัยกัน แต่ว่ามันยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ มันยังไม่มีความร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน โอเค ราศีลัคนาตุลก็จบไปแล้วนะคะ ตรงไม่ตรงยังไงสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ